สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการไลฟ์สาระนะฮะ วันนี้เขี่ยกองประคองชีพนะฮะ ก็มาดูพระรุ่นใหม่ๆอีกสักรุ่นหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็ ไปได้เหรียญเขาเรียกอะไรนะ เหรียญอ่าเหรียญหกรอบนะฮะเหรียญหกรอบ หลวงพ่อพร้า วัดโคกดอกไม้นะฮะหลวงพ่อพร้า วัดโคกดอกไม้ สันบุรีชัยนาทนะฮะท่านก็เป็นเกจิ ชื่อดังแห่งจังหวัดชัยนาทนะฮะ หลวงพ่อพร้าก็ เป็นศิษย์นะฮะเป็นศิษย์เป็นสายสืบซ่อเอ่อ <laughs> สืบทอดนะฮะพุทธาคมมาจาก ถ้า หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตวัดวิหารทองไหม เรียกถึงไอ้ผิดถูกหรือเปล่าก็หลวงพ่อโตนั่นแหละแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือ อ่า หลวงพ่อกวยนะชุตินตโลนะฮะหลวงพ่อกวยวัดบันแคนะฮะท่านก็เป็นศิษย์ ทางนี้นะฮะ ฉายาของท่านก็ อะไรนะที่ที่ที่ขึ้นชื่อที่เป็นชื่อเสียงคืออะไรน้ำมนต์น้ำมนต์บาทเดียวอะไรประมาณนั้นนะฮะที่ท่าน ได้ทำแล้วก็สงเคราะห์ญาติโยมนะฮะ ปัจจุบันนะฮะคลิปนี้เอ่อ เผยแพร่นะฮะปีหกห้านะฮะ <laughs> อ่าก็ถือว่าท่านนะฮะได้มรณภาพนะฮะท่านก็ได้มรณภาพในปีสองพัน ห้าร้อยหกสิบสองนะฮะท่าน ก็ ท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลไว้ มากมายที่มีประสบการณ์นะฮะ ส่วนมากก็จะที่เขานิยมกันก็น่าจะเป็นรุ่นแรกพศลึกๆอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่นะฮะ <laughs> แต่เราไม่ใช่สายตรงนะฮะแต่ เราไม่ได้สายตรงเราก็ได้เหรียญที่ ก็ถือว่าไม่ใช่รุ่นแรกนะฮะแต่ก็เป็นเป็นเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรนะน่าน่าเก็บสะสมนะฮะ อีกเกจิหนึ่งนะฮะเราก็พระดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง <laughs> รุ่นแรกนะฮะรุ่นไหนหลวงพ่อก็เสกให้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เผื่อท่านที่ ต้องการบูชา เกจิใหม่ๆอันนี้ก็เป็นเกจิหนึ่งนะฮะที่ที่ น่า เรียกว่าน่าบูชานะฮะอีกท่านหนึ่งนะฮะราคายังไม่แพงนะฮะ ราคายังอยู่ที่ หลักร้อยอยู่ร้อยสองร้อยยังพอหาได้อยู่นะฮะสำหรับเหรียญหลวงพ่อพระนะฮะรุ่นใหม่ๆนี่แหละนะฮะทันท่านอยู่หรอกทันท่านเสกอยู่นะฮะ ก็เอามาให้ชมนะฮะเพียงเท่านี้นะฮะก็ไม่อยากจะทำคลิปยาวที่เหลือท่านก็ ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะ สำหรับใครที่ชอบอ่า ในเรื่องของเหรียญพระใหม่ๆอันนี้ก็เป็นกิจอีกเกจิหนึ่งนะฮะที่นำมาเล่าสู่กันฟัง นะฮะ ก็โอเคนะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ